นิดนึง ย้วยๆหน่อย
ทำไปอย่าหยุดสิอย่าหยุดอย่าหยุด
นะคะ
ห้ามหยุด
เสร็จแล้ว ก็หมุนกลับไปด้านหน้า
ให้มันต่อให้อีกไหน
แต่ตอนเนี้ยจินใช้หุ่นนะคะ ก็เลยจะ
อีก5 นาทีเอง
นิดนึงเพราะว่าผ้าลื่น เราก็เลยจะต้อง
ดีมากเลยก็สอนจับดินสอแบบนี้ถูกต้องเลยครับ
ใช้เข็มหมุดเนี่ยปักเอาไว้ทั้งสองด้านเพื่อจะยึดสองชิ้นนี้เอาไว้ค่ะ
เอาไป
นี่เลยได้ใช้ประโยชน์
ถูกต้องเลยลูก
นั่นนี่
แล้วที่ดินทำในตอนหนึ่งหมอน
จับดินสอใช่ไหม
ปักเอาไว้
ถูกเลยนี้จับถูกแล้วถูก
ข้อก่อนนะคะ
ดูก็ลูกสอนวาดรูปแล้วสอนวาดรูปแล้วครับสอน
ก็อีกด้านหนึ่ง
วาด
สอนวาดรูปแล้วครับ อะไรลูก
โอเค
วาด
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำ
วาดวาด
ดีมากพี่ขวัญ
ตัววงแขน
วาด วาด วาดมามี่
เริ่มจากการ exercise ก่อนนะ
สอนวาดมามี่อยู่
เสร็จแล้วเราก็
เข่าซ้ายตึงมาหน่อยลูกงอนิดนึง
หมุดเหมือนเดิม
นั่นแหละลูกแล้วก็
พ่อ สอนวาด
เอาไว้ชั่วคราว
แขน
สอนสอนสอน
อยู่ระดับไหล่ลูกจับให้ระดับไหล่แล้วก็ยืดทำ
สอน
เมื่อไหร่
สอน
หน่อยก็ยื
ไปทีพ่อ
วาดอันเนี้ยอยู่
ดไปอย่างนี้มันจะเป็นยืดแขนขอรู้สึกข้างหลังเป็นไงบ้างหลังยืดไหมรู้สึกปะ
ตัว
รู้สึกไหมลูก ยืดไปทำไป
พ่อคะเมื่อไหร่ถึงจุดหมายสักทีอะ
มาเช็คดูด้านหน้าก่อนว่า โอเคหรือเปล่า
ก็
เมื่อไหร่จะถึงจุดหมาย
สลับไปดีไม่เอาทำไปดีเหมือนก็เดินนี่นะโยก
พ่อเมื่อไหร่จะขับมาถึงสักทีคะ
ให้กลายเป็นสวยงามตาม
ก็อีก4 นาทีเอง
บางคนอาจจะไหล่ตกลงมานิดนึงหรือว่าบางคนอยากจะให้แบบว่าไหล
แม่มดมาแล้วแม่มดแม่มด
่ แคบก็ดันผ้าขึ้นไปนิดนึง
เป็นครึ่งชั่วโมงเลขของขวัญนะใช่ไหมขวัญ
ตรงตามรูปแบบตามที่ต้องการนะคะ
แม่มดแม่มดแม่มด
เสร็จแล้วเนี่ยเรายังไม่เอาเข็มหมุดออก
แม่มดกำลังหาไม่ทัน
เรา
แม่
สอง
จะ
มดแม่
มือ
กลับมาที่ด้านหลังก่อน
มดแม่มด
แล้วเราก็จะใช้เข็ม
ทำไปทำไป
แม่มดแม่มด
กลัด เล็กๆ
แม่ แม่มด
กับสองชิ้นนี้
แม่แม่มด
เข้าหากัน
แม่มด
สอนจะลงมาลูกเดี๋ยวโดนพี่ลูกสอน
แม่มดนะ
สอนจะลงมาอย่าลงมา
ก็จะจับ
แม่มด
ทรมานไหมอย่าดีๆอย่าสลับงั้นสลับดีๆไม่ทำงั้น
ทำไมอะคะ
ดีๆ เราเหมือนกับเราเดินตั้งใจเดินเหมือนเราตั้งใจเดินไม่เอาดีๆขวัญ
แต่ส่วนนี้เนี่ยถ้าปล่อยเอาไว้อย่างนี้มันก็จะดูไม่สวยงามนะคะ ก็จะต้องเอาซ่อนไว้ด้านหลังนิด
ดีๆลูกใกล้แล้ว สู้ๆ